บรรยากาศตอนแลงครับผม กำลังสิย่างไปตลาดครับผม ได้ยินเสียงนกเขาครับ เขาเขียดดี หางนกว่าเป็นหางแห้งครับ ไงครับ บรรยากาศตอน 4 โมงแลงครับผม บรรยากาศทุ่งนาเกาหลี กำลังย่างไปร้านตัดผมครับ ครับบรรยากาศตอนแลงครับผม กำลังสิย่างไปร้านตัดผมครับ แต่ว่าร้านตัดผมเขาจะเปิดบ่บุเนี่ยครับ เมื่อวานนี่มาเบิ่งแล้วร้านตัดผมบ่เปิดครับผม มาครับชมบรรยากาศตอนแลงครับผม อากาศกำลังดีครับที่เกาหลีครับผม อากาศกำลังดีเลย โอ้นี่ดอกเหลืองๆเลย เห็นในเพจเขาเฮ็ดได้แกงขี้เหล็กครับผม ที่ดอกเหลืองๆเลย เอาไปแกงโอ้ขมลำๆเลยครับออกดอกครับ รสชาติคล้ายๆกันกับ ขนมมะลวกอะคล้ายๆกันกับผักขมครับ คล้ายๆผักขม บรรยากาศเขากำลังเตรียมดิน อยู่เกาหลีนี่ปลูกฤดูละเที่ยครับผม ผมไม่ได้เที่ยเดียว ติดหนาวครับ อยู่แปลงนี้เขากำลังเตรียมดินปลูกหยังบ่นะครับ ปีที่แล้วเขาปลูกผักกาดเอามาเฮ็ดกิมจินะครับ ผักกาดห่อนะ อันนี้เขาคุ้มยางพยางไว้แล้ว ส่วนทางนั้นปลูกหยังบ่ขึ้นเป็นเบี้ยจั่งซี้แล้วครับ ปีที่แล้วเนี่ยปลูกผักกาดครับ ปลูกผักกาดเฮ็ดกิมจิครับผม แปลงนี้ปีที่แล้วปลูกพริกหยวกครับผม ปีนี้คล้ายๆต้นงาครับบ่ต้นงาครับต้นผักกาดครับผม ยังน้อยอยู่เบิ่งบ่ทันออกครับผม ปีที่แล้วปลูกพริก อันนี้คล้ายๆต้นงา คล้ายเป็นต้นงา น่าจะเป็นแปลงกระเทียมครับ แปลงกระเทียม ถ้าหนาวอีหลีเขาก็สิเฮ็ดเฮ้าแบบนั้นครับผม ถ้าหนาวอีหลีก็สิเฮ็ดเฮ้าแบบนั้น อยู่นี่นี่บ่ขึ้นเฮ้านะครับ ปลูกแบบกลางแจ้งนะครับ เพราะหน้าหนาวอะบ่ได้ปลูก คลุมแต่ผ้ายางไว้ กระเทียมก็คลุมผ้ายางไว้ ไปครับผม ไปร้านตัดผมครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ